7 วันให้หลัง พ่อของสองสาวก็กลับมา พาพระธุดงค์มาด้วยรูปหนึ่ง แกก็บอกว่า ไปตามหาหมอผี หาคนมาช่วยแต่หาไม่ได้ เลยเดินทางกลับเพราะห่วงลูกสาวที่ฝากไว้ เจอท่านธุดงค์ผ่านมาทางนี้ เลยเล่าความเดือดร้อนให้ฟัง ท่านก็มาช่วย ปู่ก็ไปด้วย ไปตอนกลางวันที่เหลืออยู่บ้านปู่ หายกันไปนาน ปู่ก็กลับมาที่บ้านกันทั้งหมด ปู่ก็บอกพ่อว่า
ตาหลวงท่านนั่งทางไหนเข้าไปคุยแล้ว ท่านว่าเขาไม่ยอม เขาว่าเขาจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของตระกูลนี้ เขานั้นเคยถูกบรรพบุรุษของสกุลนี้ที่เป็นโนราด้วยกันทำให้เจ็บช้ำน้ำใจจนตรอมใจตาย และก่อนตายเขาก็ได้อาฆาตเอาไว้ว่าจะเอาคืนแบบล้างโคตรลูกหลานสกุลนี้ที่ลำโนราเป็นทุกคน เขานั่นบอกกับตาหลวงมาว่ากูจะเอาพวกมึงไปอยู่กับกูทุกคน
แล้วหลวงตาทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอ
ตาหลวงนั้นแกก็บอกมาว่า เรื่องนี้ฉันช่วยอะไรไม่ได้ฉันติดต่อเขาได้พูดกับเขาได้แต่ปราบเขาไม่ได้
ในวันนั้นก็เลยได้รู้แค่ว่ามโนราหน้าขาวเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าแก่ของสกุลนั้นที่ตามกันมา พอถึงที่ดวงของคนนั้นกำลังอ่อนเลยโดนอำให้ฆ่าตัวตาย ทั้งผูกคอโดดลงจากบ้านเอาหัวลงและมุดน้ำตาย พระท่านไป ลุงนั้นแกก็หนักใจ บ้านเองก็กลับไปนอนไม่ได้ ปู่เลยชวนให้นอนอยู่ที่บ้านปู่นี่ จนผ่านไปครึ่งเดือนน่าจะได้ เช้ามาคนตื่น แต่พบว่าหนึ่งในสองสาวหายไป มีรอยเท้าสองรอย เหมือนโดดลงไปจากชั้นสองของบ้าน อันนี้ตัวเราก็เคยโดนมาตอนเด็กๆ ที่โดนอำให้โดดลงไปจากบ้านตอนดึกๆ รอยเดินตรงกลับไปที่บ้านนั้นเลย ตาลุงแกก็วิ่งร้องไห้นำหน้า ปู่ก็เดินตามหลังไปกับพ่อ ส่วนอีกสาวไม่กล้าตามไป รออยู่บนบ้าน พ่อว่าพอไปถึงพากันขึ้นไปบนบ้าน ลูกสาวคนนั้นผูกคอตายจุดเดียวกับแม่เขาเลย ปู่ไปดูที่ข้อมือไม่มีตะกรุดปู่แล้ว พอกลับมาเลยพบว่าสาวที่โดดลงเรือนไปผูกคอตายตอนดึกน่ะ อาบน้ำแล้วถอดตะกรุดทิ้งไว้ในห้องน้ำ เลยไปตามชาวบ้านมาช่วย ชาวบ้านเขาก็กลัวบ้านหลังนั้นอยู่แล้ว แต่ก็มาตามน้ำใจของคนชนบท เอาศพไปเผา พ่อว่ามันน่าดูหดหู่มาก ที่ต้องมายืนมองดูรูปคนตายติดไว้ ที่ฝาบ้านเรียงรายถึง4คน แม่1 ลูก3 เหลือพ่อกับลูกสาวอีกคนที่ยังรอด ปู่ก็หัวเสียมากกับเรื่องนั้น ปู่เลยพาพ่อลุงเจ้าของบ้านกับลูกสาวอีกคนพาไปฝากสำนักสงฆ์ไว้ ให้อาศัยร่มใบบุญเขตสงฆ์คุ้มหัว เพราะปู่จะไปตามเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นศิษย์สำนักเขาอ้อมเหมือนกันมาช่วย ปู่บอกพ่อว่าลำพังปู่ปราบมันไม่ได้ แต่ถ้าได้เพื่อนอีกคนมาช่วย น่าจะพอจับขังได้ พ่อว่าตอนที่ปู่ข้ามไปฝั่งนั้น พอตกดึกย่ำหลังเที่ยงคืนไปแล้ว เสียงดนตรี เสียงร้องบทโนราอย่างโหยหวนเลย ลอยมาแต่ไกล หมาหอนรับกันเป็นทอดๆ แล้วก็มาร้องว่าร้องบทไปรอบสำนักสงฆ์เลย เพราะเข้าไม่ได้
แม้แต่เจ้าอาวาสท่านยังกลัว ท่านเปิดหน้าต่างกุฏิไปดู ก็ยังถึงกับตกใจแทบตาย นี่มันมาแค่ตัวเดียวนะ อีหน้าขาวนั่นแน่ บางคืนไม่มาร้อง แต่มายืนมองเฉยๆ มองเข้ามาในกุฏิหมาเหมอก็เห่าหอนกันดังลั่น บางคืนก็มาดัดตัว หักหัว หักขาโชว์ท่านเจ้าอาวาส ท่านเองก็ได้แต่แผ่เมตตาไปให้ แต่มันไม่ยอมไปมันจะเอาอีก2 คนที่เหลือนั้นให้ได้
แต่เหมือนว่าถึงคราวก่อนหน้าที่ปู่จะพาเพื่อนกลับมาแค่วันเดียวเอง ลุงคนพ่อแกเหมือนจะทนรอไม่ไหว ในฐานะคนเป็นพ่อก็ต้องการทำอะไรบ้างไง แกก็สั่งให้พ่อช่วยดูลูกสาวคนสุดท้ายแกไว้ด้วย แกจะไปเผาบ้านทิ้ง แกว่า
ถ้าอยู่ไม่ได้ กูก็จะเผาทิ้ง
พ่อว่าพ่อก็ห้ามนะให้แกทนรอปู่แกก็ใจร้อน ปู่หายไปร่วม7 วันแล้วแกก็ดื้อไป แล้วก็หายไปเลยหายไปแบบทุกวันนี้เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าแกนั้นหายไปไหน พอปู่กลับมาพร้อมกับเพื่อนแกพ่อก็เล่าให้ฟัง ปู่ก็พาเพื่อนไปที่บ้านนั้นชาวบ้านพอรู้ว่าปู่ไปพาเพื่อนหมอผีมาก็พากันตามไปดูหลายคน พอไปถึงปู่กับเพื่อนแกก็เอาไหเหมือนไหใส่ปลาร้าลูกเล็กๆเท่าแตงโมอ่อนสีเขียวเคลือบไปวางไว้บนชานเรือนบ้าน พ่อว่าปู่กับเพื่อนปู่ทำพิธีอะไรก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ไปนั่งคนละด้านของบ้านแบบ เพื่อนปู่นั่งหน้าบ้านตัวปู่ไปนั่งหลังบ้านนั่งพนมมือสวดคาถาอะไรก็ไม่รู้ดังลั่นบริเวณเลย พ่อว่า คล้ายๆสวดพานยักษ์ เพราะมีการท่องด้วยทำนองแปลกๆโหยหวน แบบไหนอะพ่อ
มันก็แบบว่าเวลาที่พระสวดยันยานน่ากลัวน่ากลัว
แต่พ่อว่าก็ไม่น่าจะใช่บทสวดพานยักษ์แค่ใช้ทำนองการสวดเหมือนพานยักษ์ท่องกันอยู่ประมาณชั่วโมงได้ แล้วเพื่อนปู่ก็เอากริชปักที่หน้าบ้านแล้วเอาสายสิญจน์พันรอบกิจ เดินพันไปรอบบ้านตอนพันแกก็ท่องบทสวดโบราณคล้ายพานยักษ์โหยหวนนั้นไปตลอดนะ แล้วไม่ท่องเบาด้วยเปล่งเสียงแข่งกันเต็มทั้งปู่ทั้งเพื่อนเลย พอพันรอบบ้านแล้วก็เอามาพันรอบกิจที่ปักไว้หน้าบ้านอีกครั้ง แล้วเพื่อนปู่ก็เอาสายสิญจน์พันเอวเดินขึ้นไปบนบ้าน ส่วนปู่ก็ย้ายมาจับด้ามกริชที่ปักหน้าบ้าน ระหว่างที่ทำน่ะไม่มีใครหยุดท่องบทสวดเลย พอเพื่อนปู่ขึ้นไปถึงไหเล็กๆที่วางไว้ เพื่อนปู่ก็หยุดสวด แต่ปู่ยังสวดต่อ พ่อว่าแล้วเพื่อนปู่แกก็กระทืบเท้าบนชานบ้านดังลั่นเลย ตึงตึงตึง แล้วก็รัวเท้าอีกทีทีไม่ยั้งเลย พ่อว่ากริชที่ปักพื้นที่ปู่จับอยู่น่ะ สั่นจนแขนปู่ไหวเหมือนเขย่าอยู่เลยพ่อก็ว่าไม่ใช่เพราะมีตอนท้ายปู่ปล่อยกริชแล้ววิ่งถือแผ่นหนังขึ้นไปตรงไห ที่เพื่อนยืนอยู่กริชก็ยังสั่นอยู่ แบบคนที่ยืนอยู่พากันตกใจฮือ แล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องแบบเจ็บปวดดังมาจากบนบ้าน ปู่น่ะวิ่งขึ้นไปเอาแผ่นหนังที่ถือปิดฝาไหนั้นแล้วเขาก็ช่วยกันพันรอบด้วยสายสิญจน์แล้วเขาก็พากันเดินลงมาพร้อมกับไหใบเล็กๆเพื่อนปู่ก็บอกว่า
เออ ไม่ต้องกลัวแล้ว กูจับอีหน้าขาวนี้ไว้ในนี้แล้ว แต่ที่เหลืออีกห้าที่มันฆ่าเอาไว้เป็นลูกน้องอยู่ที่บนบ้าน มันไม่ทำอะไรใคร กูเลยปล่อยเอาไว้ ก็อย่าไปกวนเขาก็พอ ให้มันอยู่กันแบบนั้นแหละ ถึงเวลามันก็ไปตามทางของมันเอง
พ่อว่าแล้วเพื่อนของปู่น่ะก็พาไหขังผีโนราหน้าขาวน่ะกลับไปด้วยแต่ก็เตือนไว้ว่าแกจะเอาไหอีผีหน้าขาวเนี่ยไปฝังไว้ในถ้ำ แต่ก่อนที่มันจะลงไหมันขู่เอาไว้ว่าถ้ามันหลุดมาได้เมื่อไหร่มันจะมาเอาคืนลูกหลานของปู่เพราะช่วยกันจับมันลงไห ไม่มีใครรู้หรอกว่าเพื่อนของปู่จะเอาอีไหผีบ้านั้นไปฝังไว้ตรงไหนของถ้ำ ส่วนลูกสาวคนเดียวของบ้านที่รอดอยู่กับปู่และพ่อมาได้อีก2 ปีก็ได้ผัว แล้วผัวก็พาไปอยู่อีกที่หนึ่ง บ้านหลังนั้น ก็เลยเป็นสมบัติของแกชิ้นเดียวแต่แกไปแล้วไม่เคยกลับมาแลเหลียวเลยนะคงกลัว พ่อว่าพ่อก็กลัวเหมือนกันเพราะไหขังผีนั้นผูกมัดด้วยสายสิญจน์มันย่อมมีวันเปื่อยขาดกลัวสายจะขาดแล้วมันออกมาเอาคืน พ่อเลยเอาตะกรุดปู่มาให้เราใส่ไว้ที่ข้อมือพอเราถอดพ่อเลยเคือง จริงๆพ่อไม่ได้ให้เราใส่แต่แรกหรอกแต่พอหลังจากเหตุการณ์ที่เราแอบไปปีนบ้านหลังนั้นแล้วตอนดึกเราโดดลงจากบ้านไปรำโนรารอบบ้านนั่นแหละ พ่อเลยเกิดกลัวขึ้นมาเพราะมันเป็นเหตุการณ์คล้ายๆตอนที่สาวคนนั้นทำแล้วเดินไปผูกคอตาย แต่พอพ่อกับแม่ตามเราไปทันถึงรู้ว่าผีที่อำเราไปรำรอบบ้านกลางดึกโดยที่เราไม่รู้ตัวน่ะไม่ใช่ผีหน้าขาว แต่เป็นแค่ผีโนราที่อยู่บนบ้านที่เคืองเพราะเราไปเอาเทิดมาสวมเล่นแล้วเต้นแรงเต้นกาเขาเลยเคืองจึงสั่งสอน พอพ่อตามไปขอเขาก็ปล่อยกลับมาคงเพราะสำนึกในบุญคุณของปู่ที่เคยทำให้แต่หนหลัง พ่อว่าปู่เสียตอนเราอายุได้2 ขวบ แม่เป็นคนในหมู่บ้าน ก็เลยรู้เรื่องราวของผีโนราหน้าขาว ที่อาฆาตจะเอาชีวิตของลูกหลานปู่เหมือนกัน แม่ก็กลัวๆ พอเกิดเหตุการณ์เราไปรำรอบบ้าน พ่อเลยเอาตะกรุดปู่มาสวมให้เพื่อความอุ่นใจ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเรา จริงๆมันมีรายละเอียดอีกมาก แต่เราเอามาเล่าให้ฟังไม่หมด จึงนำมาเล่าสู่กันฟังแต่รวบรัดเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ